ความสงสัยเกิดจากความไม่รู้ ถ้าไม่มีครูเราจะไปถามใคร ขอขวดหายไปไหน ขอคนด้วยไง หายไปไหนไม่รู้เลยสกร.เขาส่งเสริมการเรียนรู้ เอาตนเองเป็นครูเรียนรู้ตลอดชีวิตรักดีเขาว่าให้รีบมา แต่ถ้ารักดีกว่า ให้รีบมา ไวๆยุคนี้ความรู้อยู่แค่ปลายนิ้วปัจจุกยายติ๋วยังขายของออนไลน์เรียนรู้กันไปทีละนิดทุกคนมีสิทธิ์เรียนแบบฟรีสไตล์เรามีทั้งออฟไลน์ออนไลน์จะนั่งจะนอนตามสบายคุยกันแบบวาไรตี้ เรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมความคิดพัฒนาตนเองวิชาการมากมันเกรงมาคุยแบบกันเอง กับสกร.วาไรตี้สกร.วาไรตี้สกร.วาไรตี้ สาระดีๆกับสกร.
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสกรวาไรตี้สาระดีๆกับสกรครับ
สวัสดีค่ะ สกรวาไรตี้สาระดีๆกับสกร. พื้นที่ present ของเราค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พาไปพบกับกิจกรรมห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีสกรระดับอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้นะครับเราจะมา present กิจกรรมจากห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับพร้อมที่จะรับชมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ อุมาพร อาจวิชัย บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับรายการ Life ไลฟ์สาระนะคะ เกิดขึ้นมาจากตอนนั้นนะคะ เป็นสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ระบาดนะคะ พวกเราก็ได้ work from home กันนะคะสำหรับรายการ Life ไร้สาระที่พวกเราคิดแล้วก็จัดทำกันขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้ประชาชนนะคะลืมห้องสมุด แล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยค่ะ รายการ Life ไร้สาระนะคะ ก็จะมี Life ไร้สาระ on Tour Life ไร้สาระ on Tour ก็เป็นการพาไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้ต่างๆของอำเภอท่าเรือค่ะ แล้วก็จะมีไลฟ์ไร้สาระที่เราจัดกันที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็จัดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วเราก็จะมีรายการไลฟ์ไร้สาระที่เราจัดขึ้นที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือด้วยค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานของรายการไลฟ์ไร้สาระนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยนะคะก็จะมาคุยกันนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะคะพวกเราก็จะทำอะไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราคุยกันแล้วเราก็จะมาดูว่าเราจะมีการใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง หรือว่าถ้าเป็นไร้สาระ on tour เนี่ยเราจะไปที่ไหนบ้าง เราก็จะหาข้อมูลนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ จัดรายการไลฟ์ไร้สาระขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์
ไร้สาระค่ะ
ฟอยล์ที่ไซส์เล็กหน่อยก็จะได้หลายถ้วยหน่อย
ของวัน
วัน
ฮาโลวีนนะคะฮาโลวีนเนี่ยมันเป็นวันอะไรนะพี่โอ้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ฮาโลวี น ฮาโลวีนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวันที่เกี่ยวกับกุ๊กกุ๊กกู สำหรับรายการของเรานะคะ ก็พอเวลาที่เราจัดจบเนี่ยนะคะ เราก็จะมาคุยกันว่า ในการจัดรายการไลฟ์ไร้สาระแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง หรือว่าเราได้รับคำแนะนำอะไรจากผู้ชมบ้างนะคะ เราก็จะนำคำแนะนำหรือว่าข้อผิดพลาดในแต่ละครั้งนะคะ มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในการดำเนินงานในการไลฟ์ไร้สาระต่อไปค่ะ
ฝากติดตามรายการ
ไลฟ์ไร้สาระด้วยนะคะ เย้
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอกิจกรรมดีๆจากสกรระดับอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นำส่งโดยคุณวันวิค่ะ
ใช่ครับผมจังหวัดอื่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งกันมาได้นะครับสำหรับคลิปที่มีความยาว 3-5 นาทีเรารอรับกันอยู่นะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วน้องหนูน้องเบ
ใช่
ค่ะ
ล
เสียดายมากเลยอยากต่อเวลาอีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะ
ครับ ไม่ได้นะครับให้รายการคนอื่นเขาบ้างนะ
ค่ะ
ครับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
วิชาการมากมันเกรงมาคุยแบบกันเองกับสกร.วาไรตี้ สาระดีๆกับสกร.
ได้สาระ ได้ความรู้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย